ตอนนี้ทำคลิปเลยเนี่ยตอนนี้บันทึก
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมลังในเกม Roblox อีกครั้งครับ แต่ไม่ใช่ map Blox Fruits นะ ครั้งนี้ผมจะเป็นไดโนเสาร์ทุกคนตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะ
คาโน่
แล้วก็มีเพื่อนๆมาเล่นรวมถึงน้องมาร์คด้วยครับ
นี่ตอนนี้น้องแอมเป็นตัวสีขาว
เยอะแยะเลยนะครับ
แล้วก็ตัว APP นี่คือเพื่อนใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะเนี่ยเขียวเหมือนกันเลย
หลายตัวกันเลยทีเดียว บอกได้เลยว่ามีความวุ่นวายมันก็เลยเกิดขึ้นนะทุกคน
โอ้
ไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้โคตรกินเก่ง
อยู่กันที่ไหนเอ่ย
ป้าอยู่นิ่ง
นะครับอยู่ยาก
เด็กมีคนโทรมา
เหมือนกันนะ ใน map LOL ครับ
ตัวเท่ากันลูก
อะไรนะ Land of อะไรสักอย่างไปหาเล่นเอาเองนะทุกคน
ตัวเท่ากัน
ไปดูกันเลยครับว่ามันจะวุ่นวายข้นาดไหน
โอ
งานนี้สนุกแน่นอนทุกคน
แนะนำตัวได้นะตัวนี้ ตัวสีขาวนี่ก็คือน้องแอมเนาะ
ไป เล่นกันเลย
คนคงจะจำน้องแอมได้ส่วนตัวใหญ่สีดำนี้นี่น่าจะเป็นน้องใหม่ชื่ออะไรนะน้องคนใหม่ชื่ออะไรครับ
เป้ ครับ เป้
ชื่อเป้ ส่วนในตัวก็อดซิลล่าสีโอ้โหตัวคอยาวนี่มันยาวเกินเหตุเดี๋ยวไปอยู่ไกลก่อนมองไม่เห็น คอยาวนี่น่าจะเป็นเจ้าเหนือ ยาวจริงๆ เนี่ยฆ่าตัวนี้เลยเนี่ยไอตัวลิงเนี่ยเราจะได้เอามาเป็นอาหารเนี่ยตัวใหญ่ดีเนี่ย
เออนี่มันขิงพี่ดังไง
ป๊าป๊าเราตัวเท่ากันตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ไหน
อ๋อน้ำขิงเหรอ
ใช่เอา
เมื่อกี้ยังแต่ไทยสแลปเตอร์อะ
นายอย่าขับ
ไปกัน
อย่าไป
ไปกันจริง
ปล่อย
ก็ต้องดูชื่อ
โอ้น้ำขิงอ่ะนึกว่าใครไม่รู้ว่าใครแท้เป็นน้ำขิงนี่เอง
ไม่ได้
โอ้ตอนนี้เราอยู่กันเป็นฝูง
ระวัง ไม่ได้ช่วยด้วย
แถมตอนนี้แหลกมากด้วยป๊าป๊าดูดิ
เหรอ
โอ้ย
ของเด็ก
โอ้ย
ไปพยายาม
ป๊าป๊าไดโนเสาร์วิเศษ
กด
มันวางไม่ได้
กินอาหารก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารอยู่ไหนลูก
มาแล้วก็กดหน้าจอกดได้ทำไปเรื่อยๆอ่ะ
นี่ไงอาหารป๊าป๊ายกขาอยู่เนี่ย
หัวอาหารหัวทิ่มอยู่นี่เหรอ
ใช่หนูจะไปล่าอาหาร
กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆทั้งสองปุ่มเลยกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ
ฉันจะทำร้ายไดโนเสาร์ตัวอื่น
เดี๋ยวเขา
ไม่เอาเข้าไป
ทำร้ายลูกไดโนเสาร์
เฮ้ยตอนนี้เราเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะน้องมาร์ค
ป๊าป๊าหนูกำลังกัด
ด้วย
เป้
ไดโนเสาร์อยู่
รีบๆกด
กดเลยได้กดรัวๆเลยเนี่ย
เขาทำอะไรกัน
ทุกอย่างเลย
ข้าแล้ว
ทำอะไรกันเหรอ
มือกดเลย
กดไม่เป้กดคำว่าคว้าแล้วก็กดตรงหน้าจออ่ะแล้วกดอีกทำไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้ว
โอ้โหไอ้ตัว
ได้แล้ว
นี่ตัวมันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยสองตัวสามตัวมันทำอะไรกันเนี่ย
กดต่อยรู้เลย
ดูเราดิป๊าป๊าเรามายืนดูดิดูเราดิเขาออกลูกด้วยอ่ะ
อุ้ย
ดูเราดิยังเป็นคิกนี่เนี่ยหนูฆ่าลูกเขาด้วยแหละ
อืม อ้าว
กัดลูกเลยลูกใครไม่รู้กัดทิ้งหมดเลย ลูกใครไม่รู้กัดกินไปหมด
ค่ะโอ้โคตรใหญ่
กิน
อ้าวลูกใครไม่รู้เกาะหัวฉัน ออกไป
น้องมาร์คภาพอยู่อ่ะน้องมาร์คต้องหยุดคาบก่อน
<laughs> เออกดคาบตรงไหนน่ะ
อัปเดตที่มันเวลาเกิดมันมีวงมาเหรอ
มาร์ค อ๋อ
คาบละหยุดคาบละ
กดตรงไหนลูกครับ
ไม่ใช่ชื่อเจ้าเป็นอะไร
เฮ้ยเด็กของเด็กมีภาษาไทยอ่ะทำไมของป๊าป๊าไม่มีภาษาไทยอ่ะ แหมความวุ่นวายก็เกิดขึ้นนะทุกคนตอนนี้ก็รอแค่ตัวใหญ่หน่อยนะครับให้มันไปกลางแมปได้เท่านั้นเอง
ป้าหนูเติบโตได้แล้ว
มันต้องซื้อตัววินถึงจะเจ๋งแล้วก็ไป
ตอนนี้เรา
ข้าม
ได้แค่มองดูรอบๆ
คือตอนนี้ถ้าทุกคนโตหมดแล้วอะเขาต้องพังรังแล้วก็ย้ายไปที่อื่นนะเพราะตอนนี้มาฟาร์ม
เหรอ
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
จะย้ายเราไปกลางแมปปะ
ไม่อย่าไปอยู่นั่นเลย
นี่ครับ
ตั้งเลยตอน
ป๊าป๊า
ตอนนี้
นี้ยังไม่มี
ลอย
รังของเราตอนนี้ก็อยู่นี่เดี๋ยวขึ้นมาดูหน่อยที่ว่ามีอะไรบ้างโอ้โหอยู่ใกล้ท้องทะเล
ป๊าป๊าหนูไม่สามารถเติบโตแล้ว
โอ้ไอเจ้าเหนือมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยว่าไอเขาสีขาวเนี่ยยังสวยแล้วนะเนี่ยตรงนี้ โอ
ป๊าป๊าเราทำไมเราเติบโตยังไม่ได้อะ
้ น้องน้ำขิงน้องน้ำขิงนี่สาย dark นะเนี่ยดูท่าทางโหด
ไม่ มัน
จะย้ายรังเลยเปล่า
ย้ายเถอะ
ได้หมด
อย่าเพิ่งย้ายดิคนยังไม่พร้อมเลย
จะ เดี๋ยวจะไปทันไหมอ่ะเดี๋ยวเลือดหมดก่อนนะทันเปล่า
ร้าน
พร้อมค่ะ
เก็บอาหารกับน้ำให้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยไปกัน
ข้าม ต้องข้ามเนื้อไป
ป๊าป๊าทำไมเรายังป๊าป๊าดูดิหลอดอันนี้เราเต็มร้อยแล้วทำไมเรายังไม่สามารถแปลงร่างได้อะดูดิ
ไหนนะ
ไอ้พี่หลัง
ป๊าป๊าก็เต็ม
ยัง
ตอนนั้นมันโตเป็นอัลฟาแล้วก็คือโตแบบขีดสุดแล้วก็โตต่อไปได้แล้ว
ร้อยแล้วนะ ทำไมเราหลอดนั้นเต็มแล้วทำไมยังไม่อันนี้ยังไม่ได้เลย
เออใครก็ได้ข้ามพี่หลังไปเลยใครก็ได้ข้ามน้องมาร์กไปเลย
น้องมาวิ่งมาได้เปล่า
โอ้
ครับ
นั่นแหละพี่เหนือข้ามไปแล้ว
คาบไปแล้วครับไป
อ้าว
โอ้
คาบไปแล้วโอ้ย
เอ๊ะมีการใช่ไหมพี่
โดน
เอาอาหารไปบ้านเดี๋ยวข้ามเลยเบื่อ
เขาคาบเราไปแล้วลูกเปลี่ยนที่อยู่
ไม่ต้อง
ตอนนี้กำลังโดนคาบ
ป๊าป๊าตัวสีดำใช่ไหม
อุ้ม
ใช่ตอนนี้น้องแอมคาบป๊าป๊าไป
อันนี้หนูโดนใครฆ่าไปไม่รู้
รอด้วยครับรอด้วยครับ รอผมด้วยครับ
รอผมด้วยครับเร็วไปบอกรอผมด้วยครับ
รอเลยค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้ภาพสั่นมากไม่รู้ว่าไปไหนกัน
พี่วิ่งพี่วิ่ง
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้บินกันมาแล้ว
โอ้แมงป่องต่อยด้วย โดนแมงป่องต่อยกลางทาง
พวกเราจะไปกลาง
โอ้ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนรังทุกคนกำลัง
มันมีรังหลายรังมากเลย
จะเปลี่ยนรังทุกคน
เฮ้ยเห็นถ้ำ
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะเฮ้ยเฮ้ยเกาะนี้หญ้าเพียบ
อย่าบอกนะว่าเราจะโดนน้ำฆ่าตาย โอ้โดด
ใจเย็น
แอมไปป่ะ
เอาเราตายแน่นอนเลยเราจมน้ำตาย
ใคร
เฮ้ยใครคาบเจ้ามาร์กอะหัวลากน้ำแล้ว <laughs> เ
พี่เหนือ
พี่เหนือ
นื้อคาบเป็นตรงสูงหน่อยเฮ้ยหัวลากน้ำแล้วจะจมน้ำตายแล้ว
เอาเมื่อกี้เตะไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เกิด
น้องโผล่เตะน้องออกไปเลยเข้ามา
ออกมาออกมา
นิ้วมัน
เป้เป้รีบๆเป้รีบๆมา
โอเค ตรงนี้ใช่ไหม
ทำไมฉันยังไม่ลงทำไมฉันยังไม่ลงทำไมฉันยังอยู่บนป่าเขาอยู่เนี่ย
เขายังไม่ปล่อยลูก
stamina หมดครับ stamina หมด
เอ๊ะลงมาได้แล้ว
ผมวิ่งไม่ได้ stamina หมดช่วยด้วย
มีคนไปแล้วมีคนไปช่วยแล้ว
ผมจมน้ำ
เราเธอลานั่นใครอะคนในกลุ่มแล้วปะ
อาป้าเราหากันไม่เจออ้าวเห็นละ รอด้วยดิ
เฮ้ยตรงนี้มีบ่อภูเขาไฟอยู่ตรงนี้สีดำ
ป๊าป๊าหนูวางไข่ได้ด้วย
ๆงั้นเฮ้ยเราโตเต็มที่ตัวแค่นี้อ่ะเนี่ยตายแล้วเราเป็นตัวพันเล็ก
แต่เล็ก
ก็เต็มที่เลยนะครับ
ป๊าป๊าวางไข่ได้แล้วเรากดอันนี้ก็คือวางไข่
ต้องเก็บ
เหรอ
นี่ไงป๊าป๊าเด็กวางไข่อยู่น่ะ
อ้าว
คือถ้าวางไข่แล้วมันจะเสียค่าอาหารเลยนะ
ป๊าป๊าเราวางไข่กันเถอะ
ถ้าวางไข่มันเสียค่าอาหาร
เฮ้ยน้องมากดอาหารกินไข่เดี๋ยวกินไข่กินไข่
กินไข่ตัวเองนี่แหละหิว
นู่นอะทางโน้นอะเนื้ออยู่ตรงโน้น
เดี๋ยวได้กินไข่ก่อนกินไข่ก่อน
ใครก็ได้เอาเนื้อมาให้ทีเนื้อหายไปไหนหมดแล้ว
นี่เนี่ย
นี่เนื้ออยู่นี่เนื้ออยู่นี่
โอ้โห
วางลังกันยังอ่ะ
รังอะไรเนี่ย
วาง
อย่าลงไปลูก
รังมดแดงยักษ์
ไปหาน้องแอมก่อนเร็วน้องแอมมีเนื้ออยู่ตรงนู้น
ไหนอะตัวสีขาวๆเรืองแสงได้นี่นะ
ไหนวะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ตรงที่ขาวๆนี่วิ่งมาวิ่งมา
รอด้วย วิ่งไปแล้วแมนถึงจะเล็กแต่ก็แซงได้นะ
เดี๋ยวอ้ำแล้วเธอร้านนี่ใครอะ
ฮะ
เอ
ไหนอะทำไมเรายังไม่ได้กินอีกอะ
เธอร้าน
อันนี้น้องเรา
ไหนอะเนื้ออยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ของป้าไปอยู่
วันอาทิตย์จะไปทำ
ป้าโดนคาบเหรอ
โดนฆ่าอีกแล้ว
เดินตามป๊าไปแล้วจะปลอดภัย ป๊าเราไม่ต้องวิ่งเราก็เร็วแล้วป๊า
นะ
ดูดิ
ใช่
ถ้ายิ่งวิ่งก็เร็วกว่าคูณ2อะ
เฮ้ย เด็กเจออาหารยัง
ยังไม่เจอเลยกำลังเดินตามตูดเข้าไปอยู่เนี่ย เอ้ยอาหารอาหาร
คู่คำราม
เอาอาหาร
เด็ก
เฮ้ยนี่
มา
อย่างนั้น
ป๊าเราเดินตามตูดเข้าไปดีกว่า
เนี่ยเดิน
วิ่งตามมาวิ่งตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
ผิดตัวแล้วพี่ นี่ทางนี้
ไปแล้ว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  ตามน้องแอมมาลูกนี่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  โอ้น้องแอม
มังกรนี่นะ
ใช่มังกรหางขาวแล้วนั่นน่ะตัวดีวิวปีกขาวเนี่ย
ไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเราเป็นไดโนเสาร์น้อยทุกคนตอนนี้เรากำลังวิ่งหาอาหารอย่างนี่นี่นี่
เอาอาหารมาโจมตีมัน
ลูกใครไม่รู้ตายก่อนลูกใครไม่รู้โยมโยมโยมไป
ตายแล้ว โอ้ไม่รอตายเรากินเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยเราได้อาหารแล้วโอ้โห นั่น
สร้างอ้าว
เฮ้ยมันกินไงหมดเร็วจังอะมาร์ค
อาหารอยู่นี่ เอาหมดแล้ว
มีคนฆ่าป่ะอย่าฆ่าสิน้องม้ากดอย่าฆ่า
โอ้ย
อาหารบินไปแล้ว
ยังไม่บินลูกอยู่ไหนวะเนี่ย
อาหาร กินแล้วอร่อย
มีคนกดข้ามน้องม้าอย่ากดข้าม
มากดข้าวไปนี่ลูก
นี่กดคาบ
นั่นน่ะ
ป๊าป๊ากดคาบ
ไหนอะ
งาน
ป๊าป๊ากดข้าวที่ไหนแล้วป๊าป๊าวิ่งตัวเปล่าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็
เด็กนั่นแหละคาบไปคาบมาอยู่นั่นน่ะ
ไม่น้องคือใช่แบบนี้ทุกคนกดคำว่าคว้ากดคำว่าคว้าใหม่ไม่ก็ไอ้ตรงตัวจีกดอีกรอบนึงกดอีกรอบ
หนูกดแล้ว
อ่ะ
มันไม่กัดแล้วป๊าป๊าถ้าหนูกดคว้าอีก
รอบเดียว
กดคว้าอีกมันก็กัดเนี่ยมันก็คาบ
ไม่ใช่คำว่า attack นะน้องมาร์คหมายถึงคำว่าคว้าไอ้ตัวข้างล่างสุดเลยไอ้ตัวสีฟ้า
ดูที่นู่นน่ะ เออ
เอาอาหารมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วปล่อยยังไงเนี่ยป๊าป๊าคาบมันอยู่อ๋อปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
กดป๊ากดคำว่าคว้าอีกรอบเหรอ
ปล่อยแล้วเออกดคว้าอีกรอบมันก็ปล่อย
กดคำว่าคว้ามันแล้วพอกดข้ามที่ไปที่สิ่งที่เรียกว่ารังหรือว่าเนื้อมันจะสร้างขึ้นมาแล้วก็กดอีกรอบ
เออ แล้วมันก็จะปล่อย
แล้วก็เวลาที่การตัวมันก็จะไม่มันจะไม่ปล่อยมันจะเป็น้การ
หิวนำใครก็ได้หาน้ำให้น้ำอยู่ไหน
ตัวก่อน
น้ำก็อยู่ชายทะเลไงลูก
กินก่อน
โอ้โหตอนนี้วุ่นวายกันสุดๆเลยครับผมเอาชีวิตรอดกันยังหนักมืดก็มืดนะ เจอน้ำยังมัก
เจอแล้วนี่ไง
เออเอาปลากินมั้ง
ทำไมเรายังไม่โตเราอยากเปลี่ยนร่างอ่ะเรายังเป็นแรปเตอร์หน้าเหี้ยๆอยู่เลยเนี่ย
มันต้องเก็บเงินซื้อ
ใช่เราต้องเก็บเงินแล้วลูก
แล้วว่าตอนเช้าที่อยู่ง่ายกว่านะ
ค่ะ เราต้องมีไข่นะถ้าเราออกไข่เราก็จะมีแรปเตอร์เป็นฝูง
ไม่รู้อะเราได้หมด
บ้า
แล้วเราก็จะไปขยุมต่อขยุมกระเจ้ากัน
เก็บตอนเช้า
มันไม่มีเป็นฝูงหรอกมั้งเกมนี้มันจะมีลูกวิ่งตามเราเป็นฝูงเลยเหรอ
ไม่มีพี่มันเป็นแค่บอทเฉย
อืมใช่ เขาบอกว่า
ตอนเช้าผมลาแอมเบอร์
เออใช่เราต้องไปหาเงินแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่ วิธีหาเงินก็คือ ต้องทำยังไงนะ
มันจะมีลูกแอมเบอร์
ป๊าเราสามารถกระโดดสูงได้แล้วนะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆมันก็เพิ่มเอง
อ๋ออยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มเอง
แล้วก็มันจะมีลูกแอมเบอร์ให้เก็บด้วยกลางแบบ
อืม อยู่ไป
แถวนั้น
มันเพิ่งเกิดตามแบบ
ถ้าเกิด
อยากออกล่าใครก็ได้พาออกล่าที
แหม ตัว
ยังไม่ไหวแล้วครับตอนเนี้ยพวกเราตุยแน่ถ้าเราออกแล้วกันนะ
โอ้จะล่าเลยเหรอลูกดูตัวเราเท่าลูกหมาเราจะไปล่าใครได้เราต้องหา
เราโตไปเลย
เราเป็นแรปเตอร์ตัวน้อยไงเราต้องล่าตัวน้อยๆไงอย่างเช่นขี่คอ
เราจะไปล่าเขาหรือเขาจะมาล่าเรา
ใช่
อย่างเช่นขี่คอมังกรไป
เราลาเขาเลย
ขนาดตัวใหญ่
มันมีตัวที่
ขนาดตัวใหญ่ยังไม่กล้าไปเลยแล้วเราจะไปเหรอลูก
อะตึบเอ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้อี
ไม่คือตอนเนี้ยไม่มีเราอะข้ามได้แค่คนเดียวแล้วมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่อยู่กับฝูงก่อน มันจะฟาร์ม
เฮ้ยกินเนื้อก่อน
แอม
เรามีเนื้อไม่จำกัด
แถวนี้ไม่ยากเลย
คาบเนื้อไปด้วยนะ
นั่นไงยาก
น้องแอมจะฆ่าพี่ไปไหนโอ้ย
ป๊าให้คนคาบเนื้อไปด้วยไงเผื่อไม่มีเนื้อกินไง
เดี๋ยวที่ให้สว่างก่อนเลยให้สว่างก่อน
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเราเอาแค่
เอาละครับผมหลังจากที่เล่นกันมาสักพักหนึ่งก็เห็นถึงความวุ่นวายกันแล้วนะไดโนเสาร์นี่ก็กินเยอะนะครับการใช้เอาชีวิตรอดในแบบนี้ก็
รอดรอบแรก นาที ตอนไปล่าเราก็จะไป ดีไหม
ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงนี่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกันบอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยเวลาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ
เติมมานาเรามีรัง
ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะและเอาไว้เจอกันใหม่นะครับกับการเล่นRoblox ใน map ต่างๆเนาะต่อไปเราจะมาเล่นแบบไหนกันนั้น
ปั๊บปั๊บ
คอยติดตามชมกันด้วยนะทุกคน
ตามน้องแอมมาครับนี่
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับฝูงไดโนเสาร์
ตามแม่ผู้ใหญ่มา
เน่าๆฝูงนี้นะทุกคน
รอด้วย
ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อเลยวิ่งกัน
รอด้วยรอ
เฮ้ยแล้วคาบอาหารมา
อุตลุด bye bye เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม
ไกลเชีย
มันหมดแล้วพี่
เหรอเฮ้ยเจอใครเนี่ยสีส้มเนี่ย
อย่าเปิด เอาเข้ามาโอ้ย
กัดมันเลย
ลุงป้อมนอนอยู่
ตัวนี้เสียงเหมือนวัวมากอะ ลองฟังเสียงตัวนี้
อ๋อ